กลัวค่ะ กลัว
ก็เหมือนกับเขาพ่นยามากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ในการทำเกษตรกรรมทุกครั้ง ผลผลิตที่ได้แต่ละแปลงมักมีคุณภาพที่แตกต่างคละเคล้ากันไป ผักชั้นหนึ่งจะเป็นผักที่มีสีสันและขนาดสวยงาม ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด จะจำหน่ายได้ราคาสูง แต่หากมีขนาดไม่ได้ตามที่ตลาดต้องการ ก็จะนับเป็นพืชผักชั้นสอง และถูกซื้อในราคาที่ต่ำลง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผลผลิตเหล่านั้นต้องกลายเป็นพืชผักชั้นสองก็คือ แมลงและโรคพืช
แบบว่ามันเสียยอดมันจะงอ ยอดไม่สวย ของไม่สวยเขาให้ราคาถูก ถ้าของสวยก็ให้ราคาแพง
เพราะผลผลิตที่สูญเสียมูลค่าลงไป ทำให้การหลีกเลี่ยงของเกษตรกรที่จะไม่ใช้สารเคมีในการดูแลผลผลิตของตนนั้น ดูจะทำได้ยาก เพราะความเสียหายที่เกิดจากเหล่าแมลงและโรคพืชต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วยเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัส คำถามที่ตามมาคือ แล้วพืชผักที่เป็นโรคเหล่านั้น เมื่อถึงมือผู้บริโภค หากนำไปประกอบอาหารจะส่งผลอะไรต่อผู้บริโภคบ้าง
พืชเป็นไวรัสมันอาจจะทำทำให้พืชนั้นรสชาติเนี่ยเปลี่ยนไป หรือว่าลูกเนี่ยลูกของผลไม้นั้นมีขนาดที่เล็กลง แล้วก็มีรสขมเออจริงๆแล้วเนี่ยนะโรคพืชเนี่ยมันยังไม่มีรายงานว่ามันเชื้อทางด้านโรคพืชมันถ่ายทอดไปยังกับคนหรือว่าไปกับสัตว์ได้ เพราะว่าเราก็มีเอาพืชที่เสียบ้างเน่าบ้างไปให้สัตว์บริโภคก็ยังไม่มีรายงานเนาะว่าสัตว์มันจะเป็นอะไร
การใช้สารเคมีของเกษตรกรที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้น ทำให้เหล่านักวิชาการทุกแขนงได้ช่วยกันพัฒนาและสร้างงานวิจัยสำหรับการป้องกันผลผลิตของเกษตรกรจากโรคพืชและเหล่าแมลงที่มาทำลายผลผลิต โดยมีการคิดค้นการทำยีนของพืชผักที่แข็งแรง มาเป็นตัวป้องกันและทำลายเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นกับพืชทุกชนิด
ตอนนี้ก็คือเราทำวิจัยก็คือว่า จากที่เราได้ลงไปสำรวจนะคะเราก็พยายามหาว่าเอ๊ะถ้าเราเปลี่ยนนะคะ เอาสิ่งที่มันมีอยู่ในธรรมชาติที่มันไม่เป็นอันตรายกับคนเนี่ย มาทดแทนการใช้สารเคมี ต้องผ่านการทดสอบหลายๆครั้งจนเรายืนยันได้ว่าหนึ่งเป็นสารที่ปลอดภัยอันที่สองก็คือว่าใช้ได้จริงนะคะแล้วก็ ใช้ได้ในสภาพแวดล้อมหลากหลายตอนนี้นะคะตอนนี้เนี่ย ปีสองปีเนี่ยนะคะถ้ามันได้ถึงจุดหนึ่งก็คิดว่าเอาเราคงเอาออกไปใช้ได้
อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผลการทดลองนั้น จะสามารถใช้ได้จริง แต่ยังต้องมีการทดสอบถึงกระบวนการป้องกันโรคใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอีกหลายขั้นตอน เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เหล่าเกษตรกรต้องตระหนักถึงผลกระทบของผู้บริโภคให้มากกว่าที่เป็นอยู่ นอกจากมองเพียงเม็ดเงินอันน้อยนิด ที่ต้องแลกด้วยชีวิตอีกมากมาย ที่ต้องบริโภคเข้าไป อย่างที่ใครๆ ก็ไม่มีโอกาสรู้ตัว